Hello, it's Nita Channel.
มาเป็นช่องฉันเลยเหอะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอททนะ <laughs> วันนี้เราจะไปกันที่ระยองค่ะ
สวัสดีต้อนรับสู่ช่องฉดนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวระยองนะครับ ก็ประเด็นคือทริปนี้
เที่ยวอะไรไม่จริง
นะครับ ก็คือเราไประยองเนี่ยเราจะไปทำงานกันนะครับ ก็คือเป็นโครงการที่เขาเนี่ยให้เราไปช่วยขายในการที่จะปิดโครงการนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีสอนในเรื่องของนายหน้าที่เอาเข้ามาช่วยขายโครงการนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบนี้เราจะไปหาของกินที่ระยองกันนะมาดูว่าจะมีอะไรอร่อยๆบ้างนะครับ ก็เราไปก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ เท่ากับว่าวันนี้ตอนเย็นนะครับกับคืนนี้เรามีเวลาเดินซื้อของเดินเล่นอยู่แถวระยองนะครับ พอพอนั้นถ่ายแล้วแล้วอ๋อ
ถ่ายรูป
สนใจหน่อยสนใจหน่อย
อ๋อ โอเคถ่ายแล้วอ๋ออ๋ออ๋อเออ
โอ้ยอยากจับ
ฮะ อ๋อ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊ผึ้ง ใครเป็นคนแนะนำมา
ฉันจ้ะ
รับผิดชอบด้วยนะ
ก็บอกแล้วไงว่าถ้าไม่สดเดี๋ยวลงไปดำให้ทะเลตรงนู้น
ไว้ <laughs> ไม่สนลงไปดำด้วยนะ
ใช่ก็เนี่ยนิต้าบอก
เมื่อกี้ตอนที่ขับมามีร้านนะมีทั้งหอยแครงหอยเต็มไปหมดเลย มาแวะร้านนี้แม่งมีแค่ปูกุ้งกั้งสามอัน ร้านนี้อาจจะอร่อยอร่อย
อย่าว่าต้านะกันตลอดไป
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊ผึ้งนะครับเป็นร้านซีฟู้ดอยู่ตรงริมหาดหาดอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะครับก็คือไม่เคยกินเลยนะ
อย่านะ
มากินร้านนี้เป็นครั้งแรกนะครับไปไปลองดีกว่า
อย่านะเรารักกัน
อร่อยนะ หมึกผัดไข่เค็ม คือตอนนี้เราสั่งมาเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆ หอยแครงนี่คือดีมาก ร้านนี้เป็นไงบ้างอร่อยไหมก็เฉยๆนะก็ไม่ได้แบบอร่อย
แล้วถ้าไม่เฉยอ่ะ
ก็ไม่ได้อร่อยแบบมากมายก็
ไม่แล้วแล้วคำถามคือถ้าไม่เฉยมันจะเป็นยังไง
<laughs>
ถ้าไม่เฉยอ่ะ
เฉย
ก็ร้านก็เฉยๆนะดูแบบก็
เอาความจริงเอาความจริง
ก็แบบปกติ ถือว่าของทะเลเนี่ยสดมากนะครับเพราะเขาอยู่ติดทะเลแล้วก็มีของซีฟู้ดเนี่ยเป็นๆอยู่หน้าร้านเลยก็ร้านเนี้ยร้านเนี่ยคนเยอะกว่าที่อื่นนะคนเข้าเรื่อยๆเลยชอบไอ้นี่มากเลยเอ็นหอยอ่ะเอ็นหอยอร่อยมากแล้วก็หอยหอยแครงอร่อยไหมเซียนหอยแครง
ๆอร่อยมาก
กินมาทุกเจ็ดย่านน้ำประสบการณ์การกินหอยมากกว่าสามสิบห้าปี
เลิกเล่นมุกนี้ละ
อ่าได้โอเค
<laughs> ไม่ไหวแล้ว <laughs> อุ้ยดูเป็นไรอะตาลอยเลยเหรอ มามาเป็นไม่ให้
โอเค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 
จะจ่ายเองใช่ไหม
อะไร
ปกติใครจ่ายอ่ะ
ผัดกัน
สามพันเท่าไหร่ครับ
แต่ถ้าเรื่องกินส่วนใหญ่พี่อุ้มจ่าย
สามพันเก้าสิบครับ
ที่รักจ่ายตังค์ไม่พอ
อ้าว
นั่งสาร
เพิ่งถามเมื่อกี้เองว่าปกติใครจ่าย
มา อ๋อเป็นหนี้ใช่ไหมคะ
ตังค์ไม่พอครับ
แปดหนึ่งห้า
เท่าไหร่นะคะ
สามพันเก้าสิบ
ไปแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้แต่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปเดินตลาดช่วงเย็นกันต่อก่อนที่เราจะเข้าโรงแรมไป สวัสดีช่วงเย็นนะครับของช่องฉดน.นะครับก็เรากำลังจะพาทุกคนไปเดินตลาดตอนเย็นมืดมากอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะตอนเย็นว่ามีอะไรกินบ้างอยู่ใกล้ๆโรงแรมที่เราอยู่เลยโรงแรมอะไรนะที่เราอยู่
ห้าสิบเมตรหายพัด
เราอยู่โรงแรมไทยพาร์คนะครับมามาดูกันดีกว่าว่าคนระยองเขากินอะไรกัน นะครับนะแมลงครับเอาไว้ครั้งหน้านะครับเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามในช่องฉดน.นะครับ <laughs> นะครับลืมติดไมค์ไงกลัวเสียงจะไม่เข้าวันนี้ก็พามาเดินตลาดที่จริงมันไม่ใช่ตลาดแบบสตรีทฟู้ดที่เราเข้าใจมันคือ
ศูนย์อาหาร
อะไรนะแม่โต้รุ่ง มันคือตลาดโต้รุ่งเขาเรียกว่าถนนคนเดินก็ได้เพราะเมื่อกี้คุณนัทบอกว่ารถขึ้นมาไม่ได้ก็เลยเรียกถนนคนเดิน นะครับอ่ะไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ